ใกล้เทศกาลเดือนความรักสำคัญสำหรับคนมีคู่แต่คนอย่างเรา
วันวาเลนไทน์มันก็ไม่มีความหมายถ้าคนข้างกายเราไม่มี
กุมภาพันธ์แล้วเราจะกุมมือใคร
ปีนี้แกโสดเหรอ
จะเปลี่ยนสถานะละอวดไประวังซ้ำคนอื่น สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเลยนะคะวันนี้อยู่กับน้องแนนดาหรือว่าน้องนิกแล้วค่ะ
แล้วก็อยู่กับเชฟวิกระทะรั่วคนเดิมนะคะกลับมาไทยแล้ว
ขอกราบขอบพระคุณนะคะทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นการดูหรือยอดไลค์ยอด Subscribe ต่างๆนานานะคะที่ทำให้เราติดเทรนด์
On trending มาแล้ว on trending มาแล้วค่ะคิดว่าทุกเทป
2เทปติดแต่ว่าวันนี้ใกล้เทศกาลเดือนความรักเดือนกุมภาพันธ์นี้
เรียกว่าเทศกาลสำคัญไหม
สำคัญสำหรับคนมีคู่แต่คนอย่างเรา
เรียกว่าแบบวันวาเลนไทน์มันก็ไม่มีความหมาย ถ้าคนข้างกายเราไม่มี
กุมภาพันธ์แล้วเราจะกุมมือใคร อะ
คิดถึงเป็นคำกริยาแต่ถ้าเธอพูดมามันเป็นคำพิเศษนะ ปีที่แล้ว
เราทำเค้ก
เราทำเค้กไปแล้วสำหรับแบบคนที่แบบมีแฟนเอาไปให้แฟนแต่ปีนี้
ใช่ สำหรับคนโสดอย่างเราต้องใช้คำนี้ดีกว่า
อุ้ยทำไมใช้คำว่าโสดอย่างเราปีนี้แกโสดเหรอ
ฉันเปลี่ยนสถานะละกลับมาเป็นสาวโสด
สุดท้ายแกก็ต้องโสดเป็นเพื่อนฉันเห็นไหมล่ะ
ก็แค่สาบแช่งฉันทุกวันฉันก็ต้องโสดอยู่แล้วสรุปง่ายคือโสดนะคะสาวโสดทำอะไรกันในวันวาเลนไทน์
สาวโสดทำอะไรกันก็อย่างที่แบบว่า
อันนี้ต้องปรึกษาเจวีเพราะเจวีเขาโสดมาหมด27 ปี
เฮ้ยแรงมาก
เธอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการโสด
ปกติแล้วเนี่ยเป็นคนชอบกินการกินเนี่ยมันทำให้เรามีความสุข
และกินอะไรเราเหม็นความรักไง
หรือ วันวาเลนไทน์เนี่ยจะเริ่มเห็นแฮชแท็กที่แบบว่า
อวดไประวังซ้ำคนอื่น
แต่สำหรับคนโสดเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงค่ะเพราะว่าเรามีเมนูที่แบบว่า
เห็นไหม เอาใจสาวโสด
เอาใจสาวโสดกินได้คนเดียวไม่ต้องไปแบ่งใครอยู่คนเดียวได้ไม่ต้องไปพึ่งใครไม่ต้องไปให้ใครมาทำช่วย
และทำเองง่ายๆนั่นก็คือ
ทำเอง ป๊อปคอร์นค่ะ นี่
จริงๆแล้วเข้าเตาไมโครเวฟ 1-2 นาทีได้ตามรูป
ไมโครเวฟป๊อปคอร์นเห็นไหมแต่เราไม่ทำ
แต่เราไม่ทำเราทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากห้ามบ่นกินตามอย่างเดียว
กินไปอย่าบ่นสอนให้ทำแบบไหนก็ทำแบบนั้นไม่ต้องบ่นกินอย่างเดียวรอกินเดี๋ยวพาไปทำ
และก็อีกอันนึงก็คือรามยอน
รามยอน
มาชิเกะไม่ใช่พูดอะไรวะ
ไม่ใช่
รามยอนมะเขือทะเล
อะไรสักอย่าง
เผื่อแบบนัด
แบบเดี๋ยวเราทำป๊อปคอร์นเอาไว้สำหรับดูหนังยามดึกแต่ถ้าเกิดนั่งดูหนังอยู่เลยอุ๊ยมีกริ๊งกลางกริ๊งกลางผู้ชายทักมาเตรียมอาหารไม่ทันเดี๋ยวเราก็ทำ
รามยอนมะกอกเสร็จเละ
นั่นแหละฮะเดี๋ยวเราไปทำ2เมนูกันวันนี้นะคะไปเลยเริ่ม
ไป
ป๊อปคอร์นนะคะที่เราเตรียมมาก็คือเป็นป๊อปคอร์นแบบกึ่งสำเร็จรูปแล้ว
ใช
ใกล้เสร็จแล้วก็คือในนี้ก็จะมีเม็ดข้าวโพด
่ เพราะ อะไร
ดมจะกลิ่นแล้วน่าจะเป็นรสเค็ม
อ่ะเอาเป็นว่าเราสามารถคั่วได้โดยการคั่วคือใช้หม้อคั่วได้หรือจะไปไมโครเวฟฉันยังคงยืนยันนะว่าอันนี้เวฟได้
แต่ว่ากระเทยจะมาคั่วเดี๋ยวลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไง
สรุปเละปะไม่รู้
ฉันมันไม่เละนะฉันจะบอกให้นะว่าป๊อปคอร์นกึ่งสำเร็จรูปเนี่ยถ้าใครทำเละนี่คือไม่ต้องไปทำมาหาแดกอะไรนะ ซึ่งขั้นตอนการทำนะคะก็คือง่ายมากตั้งเตาตั้งหม้อปุ๊บแล้วก็ใส่ลงไป ตอนแรกเราใช้ไฟแรงได้เลย
เราจะปิดฝาไหม ว้ายว้ายกูว่ามันต้องปิดฝา
บุบบับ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 
เฮ้ยหอมมาก
หอมมากหอมมาก
เออมึงดีๆมากผ้าจะไฟไหมมึงต้องเขย่าอย่างนี้ด้วยหรอ
เขย่าดิมันไหม
อ๋อหุยมันเต็มหม้อแล้วอะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย อะไรมาเนี่ยขอลองชิมหน่อย
เฮ้ยเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้ด้วยนะ
ต้องหากะละมังมาใส่กะละมัง
เฮ้ยอร่อยมากนึกว่าอยู่โรงหนัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นป๊อปเอยเยอะมากอีดอกกินทั้งหมู่บ้าน
เยอะมาก มาต่อเมนูที่สองสำหรับสาวโสดอย่างเรา
ก็คือรามยอนบูบูคาเละไม่ยาก
ต้องทำ
ไม่ยาก
มาม่าเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่ ต้มมาม่าเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่อายุเท่าไหร่อย่างฉันเคยต้มมาม่าครั้งแรกในชีวิตเหรอ
เออ
ป.2 มั้งป.2 ป.3 มาประมาณแบบ7-8 ขวบต้มน้ำร้อนเองอะไรเองอะไรอย่างงี้
มันไม่มีอะไรกินอ่ะเนาะมันก็ต้องมาม่าปะ
เนี่ยแล้วตอนเด็กชอบกินมาม่ามาก
เมื่อก่อนเด็กๆกินเผ็ดไม่ได้เอามาม่าไปใส่กับปลากระป๋อง
ฮะ
เออ
หรือวันนี้เราจะ
มาม่าใส่ปลากระป๋อง
สำหรับสาวโสดประยุกต์ประแยงประดิษฐ์ประดอยปะ
สำหรับสาวโสด ได้
หาปลากระป๋องก่อน
เนื่องจากเราตามหาทั่วบ้านนะคะไม่มีปลากระป๋องเราก็เลยเจอทูน่านะคะเราก็แค่เนื้อทูน่าออกมา เสร็จกรุ๊ปเราก็ทำการยี เนื้อทูน่า เราก็เอา เครื่องปรุงเราลงไปปรุงในนี้
วินี่เชื่อป่ะว่ายังมีคิดเมนูสด ทุกคนวิคิดเมนูสด้เอางี้ระหว่างทำไปให้เล่าหนึ่งเรื่องดีกว่าหล่อนเคยมีประสบการณ์วาเลนไทน์อะไรบ้างมันต้องมีแอบรักแอบมีน้ำตาบ้างแหละวันวาเลนไทน์เอาของไปให้เขา
เครื่องปรุงลงไปในนี อ๋อ ฉันเคย สมัยตอนเด็กตอนช่วงมัธยมก็จะบอกว่าเวลาชอบคนต้องแบบพับดาวใส่ขวดโหล
เอาช็อกโกแลตไปแอบใต้โต๊ะ
พับดาวใส่ชอบพับดาวใส่ขวดโหลเลยแอบเอาไปวางไว้ใต้โต๊ะนี่แหละ พอวางไว้ใต้โต๊ะปุ๊บเขาก็เห็นนะ
ทำไม
เขาเอาไปทิ้ง
อุ้ย
เขาเอาไปทิ้งจริงๆ
อุ้ย
แล้วเขาว่ารู้ด้วยนะว่าเป็นของกูอะ
อ้าว
ในชั้นนั้นน่ะก็คงจะไม่ได้มีใครชอบเขามากมายหลายคนนึกออกปะ แล้วเราอ่ะออกตัวแรงมากว่าเราอ่ะชอบเขา
ว่าเราชอบเขา
พอเราเปิดตัวปุ๊บแล้วอยู่ดีๆก็มีแบบว่าโหลดาวไปวางไว้ใต้โต๊ะเขาก็รู้
เขาก็เลยรู้เลยว่ามาจากเมือง
เขาก็เลยรู้ว่ามาจากกูแล้วเขาก็เลยเอาไปทิ้งซะสมัยนั้นอะ
เป็นกระเทยแล้วชอบใครสักคนอ่ะมันไม่ได้เรื่องง่ายนะเว้ย
สังคมอะมันไม่ได้ยอมรับเหมือนสมัยนี้นึกออกปะอุ๊ย
เออสมัยนี้
ฉันพูดเหมือนฉันแก่มากเลยอะ
เขารักกันชอบกันเขาก็แบบเปิดเผยเลยอะไรเลย
เปิดเผยเลยอะไรเลยแท้จริง
แบบ วิธีการทำไงนะ
อ่ะเราก็ลวกเส้นมาแล้วเรียบร้อยนะฮะเราก็ทำการนี่เอาเครื่องปรุงไอ้ทูน่าเมื่อกี้ที่เราใส่กับเครื่องปรุงมาม่าเนี่ยเทลงมาในนี้ หลายคนถามว่าเอ้ยทำไมไม่ไปปรุงในทำไมไม่ไปปรุงพร้อมเส้น
เออไม่เป็นคนตอนร้อนๆล่ะ
มันจะ
มันจะยุ่ยเหรอ
เละ
อุ๊ยตอนนี้เหมือนอะไรวะอาหารหมา
พูดจาน่าเกลียดมากอีดอกกินไปอย่าบ่นเดี๋ยวจะทำให้กินอย่าคุกแรงนะอย่าคุกแรงนะเตือนแล้วนะ
อ๋อเลยคุกเลยเชฟคุกค่ะเชฟ
เราทำการตะล่อมตะล่อมแค่นี้พอไม่ต้องไปคลุกเยอะไม่ต้องไปคลุก
มันเหมือนแบบ เหมือนอาหารหมาจริง
อุ้ยแรงมากเดี๋ยวกูจะทำให้มันน่ากินเดี๋ยวรอดูนะทีมงานคะขอจานหน่อยค่ะพร้อมจัดเสิร์ฟละ
กูรู้แล้วอันนี้เหมือนอะไรไม่ใช่อาหารหมาขนมแมวขนมอีดูกอะขนมอีดูกเลย
อะไร เดี๋ยวมึงกินก่อนกินไปอย่าบ่น เดี๋ยวทำให้กินนะทำให้กินอย่าบ่นอย่าบ่นอย่าบ่นเดี๋ยวรอดูเลยเมนูเนี้ยฉันบอกเลยนะว่าเมนูเนี้ยผู้ชายกิน10คนกลับมาหาฉัน10คน
ทุบหน้ามึง
กลับมาตีเพราะว่าท้องเสียอีดอก
กลับมาทุบหน้ามึงไง
ไม่ใช่เขากลับมาเพราะว่าเขาติดใจ
อุ้ย หน้าตาเริ่มน่ากินแล้วพอจัดจานขึ้นมา แล้วเนี่ยมาทำไมต้มไหม
ไม่ต้มไข่นี่มันไข่คัดเกรดเราคัดเกรดมาแล้วเราจะไปต้มทำไม
ไข่กินดิบได้
บอกเด็กๆแบบนี้นะว่าทุกคนเวลาถ้าสมมติจะกินจะซื้อไข่กินดิบแบบนี้ซื้อที่มันคัดเกรดนะไม่ใช่ไข่ตามตลาดทั่วไปแล้วจะมากินได้นะทุกคนนะ
เดี๋ยวไม่ท้องเสียเดี๋ยวแจ็คพอตแตกอุ้ยน่าอีส
น่าอีสมาก
อีสมาอ้วย้
เสร็จแล วเมนูต้อนรับผู้ชาย
ไปเดี๋ยวเราไปนั่งเมาส์กันดีกว่า
ไปชิมไปชิมไปชิม
จ้า เมนูของเราได้แล้วเรียบร้อยนะคะป๊อปคอร์นก็คั่วๆจริงๆเมื่อกี้
ป๊อปคอร์นไม่ยากนะ
3 นาทีก็ได้ป๊อปคอร์นจานใหญ่บิ๊กบึ้มแบบนี้ที่จะไว้ดูหนังฟังเพลงหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่สำหรับสาวโสดนะคะ
สองเมนูนี้เป็นสองเมนูที่ทำง่ายมีเวลาเตรียมแป๊บเดียวแล้วก็เหมาะสำหรับแบบเวลาเรียกผู้ชายมาบ้านแล้วแบบที่บ้านไม่เหลืออะไร
เออ ฟังดีๆนะเธอฟังนะ
ทำง่าย กรอบมาก
สุดๆเหมือนอยู่โรงหนังส่วนเมนูนี้ชิมก่อนเราจะชิมก่อนเดี๋ยวค่อยเล่าเรื่อง อุ้ยตอกไข่แล
ว้า ว้
ว
ดูสิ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  เมนูนี้ขอตั้งชื่อว่าผัดมาม่าลาวาเอาใหม่ขอสักหนึ่งเมนูผัดมาม่าทูน่าลาวานะ
อ๋อ
ไม่เอาอันนี้แหละ
เมนูคนเหงาปล่อยใจน้ำแตก
<laughs> ทุเรศ
ก็น้ำมาแตกออกมาก็เนี่ยน้ำมาแตกออกมา
เราก็ทำ
ฉันพูดไปตรงไหนทุกคนลองพูดสิ
ชิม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 
มาม่าที่เอาไปคลุกกับ ทูน่าแล้วทูน่าที่เอาไปคลุกกับผงมาม่าอีกทีหนึ่ง
อันนี้ไม่ได้มีอะไรยากเลยนะไม่ได้มีวัตถุดิบอะไรแบบพิสดารเพิ่มเติม กินไปอย่าบ่น
เชื่อไหมกูว่าแบบเป็นนิ้วไปมาก็เทปอะกูขอร้องอะ
อร่อยมาก
ไม่อยากเชื่อเว้ย
กูบอกแล้วว่าให้กินก่อนเมื่อกี้บอกว่าอุ้ยกินเหมือนอาหารหมาหน้าตาเหมือนอาหารหมากินเหมือนอาหารแมวเป็นไงล่ะ
อร่อยมากทุกคนอร่อยมาก
เป็นไงล่ะ นี่ให้ดูแบบนี้ แล้วความไข่แดงมันแบบ
นัว
อร่อย
อร่อยมากอ่ะ
เมนูนี้ขอตั้งชื่อว่าผัดมาม่าอร่อยลืมสด อร่อยลืมสดเลยเมื่อกี้ลืมเลยว่าสดอยู่
อันเนี้ยง่ายแล้วทำตามได้ของจริง
แล้วอร่อย
เฮ้ยอร่อยจริงๆนะเว้ยทุกคนไม่ได้โกหกเลยอ่ะ หยุดกินไม่ได้ว่ะ
เล่าเรื่องวาเลนไทน์มึงบ้างสิวาเลนไทน์ครั้งแรก
ม.1 เข้าไปโรงเรียนเลยหญิงล้วนแต่ฉันได้ช่อดอกไม้เยอะมากช็อกโกแลตเยอะมากฉันเป็นเด็กป๊อปตั้งแต่ม.1
อุ้ยทำไมทำงานน่ะ
วาเลนไทน์การได้รับของอะมัน feel good มากๆเลยอะ
มันดูไอ้นี้เหมือนเวลาตอนเด็กๆที่บอกว่าอุ้ยถ้าคนไหนมีหัวใจแปะเยอะอะ
ฉันไม่ได้มั่นนะ
เออ
แต่ปกหลังและคอตรงเนี้ย
เอ
นึกว่า ombre ไล่ลงไปเลย
อ อุ๊ย
จริงๆกลับบ้านไปโดนแม่ด่า
เพราะว่าแกะสติกเกอร์
แกะสติกเกอร์ก่อน
เออ
กูภูมิใจมาทั้งวันเจอแม่ฟาดโบ๊ะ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 
อืม เป็นไงความภูมิใจเออ
ไปแกะ มานั่งแกะละเม็ดละเม็ดละเม็ดแต่ตอนม.1 เนี่ยคือได้รับอย่างเดียวนะแต่ว่าพอเริ่มให้อ่ะให้ผู้ชาย
อืม ว้าย
ฉันเปย์สุดๆ
ใครจะไปรู้ว่าสวยเก่งแบบนี้ยังเปย์ผู้ชายนะอะ
พาผู้ชายไปเลี้ยงข้าวดูหนังฟังเพลงช้อปปิ้งอยากได้อะไรก็เอาไปเลยฉันให้ฉันทุ่มสุดใจเลย
อืม
เราอดได้ผู้ชายต้องอิ่ม
เออ
อันนี้คือเหมือนฟังแล้วเหมือนขำ
อืม
เรื่องจริงทำหมด
เฮ้ยมันเป็นเรื่องจริง
มึงก็ทำมาเยอะดิ
เออจริงเออ
แต่ว่าวาเลนไทน์ที่ประทับใจที่สุดนะสำหรับฉันการที่ผู้ชายมาหาหน้าบ้าน
เออ
คือตอนนั้นต้องเล่าก่อนว่าตอนนั้นเด็ก
อืม
อยู่แค่ม.5 ม.6
เออ
คือต้องบอกว่าหม่าม้าเนี่ยกว่าจะยอมให้แนนมีแฟนเนี่ยนะที่แบบบอกว่าคนนี้คือแฟนเราได้อะ
เออ เออ
คือปี 2นะ
ไม่ต้องบอกว่าเราเป็นผู้หญิงด้วยมันก็เลยแบบยิ่งยากกว่าเดิม
ใช่ฉันเป็นผู้หญิง แล้วคือพอเราแบบแอบคุยโทรศัพท์หมาเดินมาแล้วคืนนี้โทรศัพท์มาเลยยึด
อืม
กูคุยกับผู้ชายแล้ว
เออ
แต่ว่าวันนั้นนะผู้ชายก็คือโทรกิ้งกังมาเราให้ฉันนะออกมาเซเว่นหน้าปากซอยหน่อย
ว้าย
เพื่อจะเอาของให้อันนั้นมันแบบเหมือน feel เขิน puppy love แล้วฉันก็หนีแม่ออกไปด้วยนะ
เออ
เรื่องของเรื่องเราแรดด้วยเราก็อยากเจอผู้ชายด้วยอะไรด้วย
สรุปว่าคนนั้นคือใคร
ใคร เราก็รู้สึกว่าแบบมันเป็น feel good นะแบบรักด้วยตื่นเต้นด้วยเสียวด้วยอะไรด้วยไม่ได้เสียวแบบนั้นแต่เป็นเสียวระทึกใจแม่จะตีหรือเปล่า
ว่ามันคือการหนีออกจากบ้านอ่ะ
หนีออกจากบ้านแล้วมีเวลา5 นาทีเพราะว่าจากบ้านนั่นไปปากซอยอ่ะใช้เวลาเดิน
ก็เกือบ5 นาทีแล้วนะ
ก็ใช่ไงแล้วก็เราไปนานมันจะมีพิรุธ ไปเอาของใส่แล้วก็ยืนอีอะกันหน้าปากซอยแล้วก็วิ่งกลับเข้ามาแล้วก็ทำเหมือนไม่ได้แล้วต้องเอาดอกไม้เอาหมีเอาอะไรซ่อนไว้ข้างหลังให้มาไม่รู้
ปรากฏว่าเช้ามาปุ๊บอีเหล่ามาข้างบ้าน
ทิ้ง
อู้เช้าลูกลืมออกไปดู
พูด ไม่ใช่อะไรนะกูโดนพูดจริง
จริงเหรอ
จริงโดนแต่ว่าเหมือนนางก็รู้
<laughs>
เหมือนมาก็รู้นางก็ทำเป็นแบบเราเหยลอยชายเพราะว่า
เริ่มปล่อยแล้ว
อะไรรู้ไหมกูหายไปแค่5 นาทีมันทำอะไรไม่ทันไง แต่ก็เข้าใจนะความเป็นแม่ก็เป็นห่วงลูก
เข้าใจเลยเนาะ
แต่ว่าปีนี้
ปีนี้มันเศร้าเนาะ ไม่เราโสดได้เราไม่ต้องมีแฟนทุกปีหรอกใครก็จะไม่อยากมีแฟนทุกปี
เอาเป็นว่าใครมีประสบการณ์วาเลนไทน์แบบไหนยังไงลองคอมเมนต์เมาส์กันเข้ามาแล้วกันว่าแบบตลกน่ารักระทึกเสียว
ประทับใจอะไรยังไงในวันวาเลนไทน์บ้างหรือว่าปีนี้ใครโสดแล้วไปทำเมนูนี้ตามก็ถ่ายรูปมาดูกันได้
ใช่แล้วใครดูคลิปนี้ตอนไหนเวลาไหนก็ลองคอมเมนต์บอกกันนะคะเพราะว่าจริงๆแบบหลายๆคลิปชอบมีคนไปดูตอนตี 4 ตี 3ดูแล้วนะเนี่ยมันหิวนะ
แต่ว่าอันนี้เมนูนี้ทำได้
ถึงเมนูเราจะดูแบบไม่น่าอีเท่าที่ควร
เฮ้ย กูจ่านักเกียรติ
ไอ้ว่ามันอาจจะไม่ได้ดูแบบว้าวซ่านะคะแต่บอกเลยว่าอร่อยมากลองทำตามกันได้นะจ๊ะยังไงแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ไม่ได้ว้าวซ่า
subscribe คอมเมนต์มากันได้นะคะแล้วใครโสดในวาเลนไทน์เหมือนแนนแล้วก็น้องวีนะคะก็ เราอยู่เป็นพรรคพวกใหญ่อยู่แล้วบ๊ายบายไม่ต้องเหงานะ
<laughs>